ณแคว้นโกศลในอดีตกาลเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านชาวเมืองต่างดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยการปกครองบ้านเมืองอย่างดีของพระเจ้าโกศล งานบริหารบ้านเมืองของพระเจ้าโกศลนั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ได้เลย หากขาดอำมาตย์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ทำกิจการทั้งปวงถวายพระเจ้าโกศล
ปีนี้ราษฎรมีผลผลิตจากเรือกสวนไร่นาเยอะขึ้นดีนี่ พวกเจ้าจงไปสังเกตการด้วยว่าเราสามารถสนับสนุนส่วนใดให้ราษฎรได้อีกอ้อแล้วก็ส่งทหารไปตระเวนตามชายแดนให้ดีด้วยนะ เมื่อเจ้าเมืองอื่นเห็นแคว้นของเราอุดมสมบูรณ์เช่นนี้ ก็อาจอยากจะทำสงครามแย่งชิงเมืองของเราไปได้
ขอรับท่านอำมาตย์
พระเจ้าโกศลเห็นว่าอำมาตย์ผู้นี้มีอุปการคุณต่อพระองค์มาก จึงพระราชทานยศยิ่งใหญ่แก่เขา ทำให้อำมาตย์อื่นๆเกิดความอิจฉาริษยาขึ้น
เราขอมอบตำแหน่งนี้ให้กับท่าน ท่านจงรับไว้เถอะ
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
เฮ้ย วันเนี้ยข้าจะยอมให้แกก่อน วันหลังอ่ะข้าจะต้องได้ตำแหน่งนี้ของแกแน่ พวกท่านคิดว่าอย่างไร เราจะยอมให้อำมาตย์นั่นได้ดิบได้ดีอยู่คนเดียวเชียวเหรอ
เฮ้อไม่มีวันสลอกพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างให้อำมาตย์นั้นตกกระป๋องให้ได้
ถ้าพวกท่านคิดเช่นนั้นเราก็มีแผน
แผนอะไรท่านว่ามาเลย
อำมาตย์อื่นๆอิจฉาริษยาที่อำมาตย์ผู้นั้นได้ครองตำแหน่งสูงจึงคิดวางแผนใส่ร้ายจนในที่สุดพระเจ้าโกศลก็หลงเชื่อถ้อยคำของอำมาตย์ผู้ริษยานั้น
หม่อมฉันได้ยินมากับหูเลยพระเจ้าค่ะว่าอำมาตย์ที่พระองค์ทรงเชื่อใจอยู่นั้นได้คิดทรยศวางแผนกับทหารคนอื่นๆก่อกบฏหวังฮุบสมบัติของพระองค์พะยะค่ะ
เป็นเช่นนั้นจริงๆเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะหม่อมฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน
บังอาจมากเสียแรงที่ข้าอุตส่าห์ไว้ใจมอบตำแหน่งสูงสุดให้เฮ้ย
พระเจ้าโกศลหลงเชื่อถ้อยคำอำมาตย์ชั่วจึงสั่งให้จองจำอำมาตย์ผู้ทรงศีลนั้น
เป็นยังไงล่ะ ได้ตำแหน่งสูงๆ อยู่ในห้องทำงานหรูได้ไม่ทันไร ก็ต้องมาอยู่ในคุกซะแล้ว
เชิญท่านอยู่ในนี้ตามสบายเลยนะ ถือซะว่าพักผ่อน เดี๋ยวพวกข้าจะทำงานแทนท่านเอง
พวกเราขอตัวไปทำงานก่อนนะ ตั้งแต่ท่านมาอยู่ในคุกเนี่ย พวกเราต้องเสวยสุขทำงานในตำแหน่งท่านแทน
อำมาตย์ผู้โดนใส่ร้ายแม้จะถูกโซ่ตรวนขังอยู่ในเรือนจำแต่ก็ยังคงรักษาศีลปฏิบัติธรรมจนบรรลุโสดาปัตติผล
นั่งสมาธิอยู่ในเรือนจำอย่างนี้ทำให้เรามีสมาธิดีแท้ๆ
ภายหลังพระเจ้าโกศลทรงทราบความจริงที่อำมาตย์ทรงศีลโดนใส่ร้ายจึงโปรดให้ถอดเครื่องจองจำและอวยยศให้สูงขึ้นกว่าเดิมส่วนอำมาตย์ชั่วคนอื่นๆก็ถูกจับใส่โซ่ตรวนขังอยู่ในเรือนจำ
เราได้เข้าใจท่านผิดไปแท้ๆ ต้องขอโทษด้วย
มิเป็นไรพระเจ้าค่ะ การนั่งอยู่ในเรือนจำทำให้หม่อมฉันมีสมาธิมากขึ้น
เมื่ออำมาตย์ผู้นี้ได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาพระพุทธองค์จึงตรัสถามถึงการถูกใส่ร้ายจนต้องราชทัณฑ์
แม้หม่อมฉันจะถูกจองจำใส่โซ่ตรวน แต่สิ่งนี้กลับทำให้หม่อมฉันได้รับประโยชน์ คือได้โอกาสปฏิบัติธรรม จนได้เห็นดวงตาแห่งธรรมพะยะค่ะ
บัณฑิตในปางก่อนก็ได้เคยทำประโยชน์จากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มาแล้วเช่นกัน เมื่อกล่าวเสร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงนำอดีตนิทานเสยยชาดกมาสาธกะโปรดแก่พุทธบริษัทดังนี้ณกรุงพาราณสีเมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้สิ้นพระชนม์รัชทายาทจึงขึ้นรับตำแหน่งกษัตริย์แทนพระเจ้ากังสะมหาราชแห่งพาราณสีทรงปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรมบำเพ็ญทานรักษาศีลเป็นนิจ ครั้งหนึ่งอำมาตย์ผู้หนึ่งคิดการร้ายถูกจับได้พระองค์จึงเรียกมาทรงสอบสวน
ท่านได้คิดการร้ายจริงหรือไม่
จริงพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันผิดไปแล้ว ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
เมื่ออำมาตย์ผู้คิดก่อการร้ายได้สารภาพความผิดทั้งหมดพระเจ้ากังสะมหาราชจึงรับสั่งให้ปลดจากตำแหน่งแล้วปล่อยตัวไป
ฮึข้าไม่อยู่แคว้นนี้ก็ได้ มีที่อื่นให้อยู่เยอะแยะไป คอยดูเถอะ สักวันข้าจะกลับมาแก้แค้น
อำมาตย์ชั่วคนนั้นเมื่อถูกปล่อยตัวไปก็ไปสวามิภักดิ์อยู่กับพระเจ้าสามนตราชราชาอีกเมืองหนึ่ง
หม่อมฉันถูกขับไล่มาพระเจ้าค่ะ บัดเนี่ยขอมอบชีวิตหม่อมฉันไว้กับพระเจ้าสามนตราช หากพระองค์ทรงให้ความช่วยเหลือรับหม่อมฉันไว้ หม่อมฉันมีแผนเด็ดๆที่จะทำให้พระองค์ครองเมืองพาราณสีได้พระเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าเจ้าทำเช่นนั้นได้ก็ดี ข้าจะยอมรับเจ้าอยู่ในวังก็ได้
อำมาตย์ชั่วยุยงให้พระเจ้าสามนตราชยกทัพมายึดราชสมบัติของกรุงพาราณสี พระเจ้าสามนตราชก็ทรงหลงเชื่อจึงยกกองทัพมาล้อมกรุงพาราณสีไว้
พระเจ้ากังสะมหาราชแห่งพาราณสีมีจิตใจอ่อนแอ ไม่มีทางที่จะรับมือกับพระองค์ได้หรอกพระเจ้าค่ะ หากพระองค์ทรงส่งทหารไปทำศึกสงคราม หม่อมฉันเชื่อว่าพระองค์จะต้องได้รับชัยชนะแน่ๆ
เป็นเช่นนั้นหรอกหรือ <laughs> ได้เลย คราวนี้เมืองพาราณสีจะต้องตกเป็นของข้าแน่ๆ <laughs> หากพวกเจ้าแน่จริง ก็ยกกองทัพออกมาสู้กันสิ หรือว่าไม่กล้า ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องยกราชสมบัติมาให้เราแต่โดยดี <laughs>
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะอำมาตย์ชั่วได้คบคิดกับพระเจ้าสามนตราช ยกทัพมาล้อมเมืองเราไว้หมดแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์จะให้หม่อมฉันยกกองทัพไปจับตัวพระเจ้าสามนตราชเลยหรือไม่พระเจ้าค่ะ
เมื่อพระเจ้าสามนตราชยกกองทัพมาล้อมเมืองพาราณสีไว้ พระเจ้าพาราณสีผู้ทรงธรรมมิได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด รับสั่งให้ทหารเปิดประตูเมืองคอยท่าไว้
ช้าก่อนราชสมบัติของเรานี้มิได้มาจากการเบียดเบียน ท่านไปเปิดประตูเมืองคอยท่าไว้เถิด
<laughs> สงครามครั้งนี้มันช่างง่ายได้ เหมือนท่านอำมาตย์พูดไว้จริงๆ <laughs> ยังไม่ทันเหนื่อยก็ได้สมบัติมาง่ายๆ <laughs>
เมื่อพระเจ้าสามนตราชเข้าเมืองพาราณสีได้ ก็จับพระราชาพาราณสีไปจองจำ พร้อมอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายอีก100 คน พระเจ้ากังสะมหาราชแม้จะถูกจับขังคุกแต่ก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนแต่อย่างใด พระองค์กลับทำเมตตาภาวนาแก่พระเจ้าสามนตราช ด้วยอำนาจแห่งเมตตาภาวนาของพระองค์ พระเจ้าสามนตราชเกิดเร่าร้อนทั้งกายใจ ราวกับถูกเพลิงในนรกลวกตน
อ้าเอ้ยเอ้ยทำไมข้าถึงรู้สึกร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ้ยยังกับถูกน้ำร้อนลวกนะโอ้ยร้อน
พระเจ้าสามนตราชทนทรมานไม่ไหว จึงรับสั่งให้ปุโรหิตเข้าเฝ้าเพื่อถามถึงสาเหตุของความทรมาน
ที่พระองค์เป็นเช่นนี้ เนื่องจากพระองค์ได้จำขังพระราชาผู้ทรงศีลไว้ในเรือนจำ ด้วยเหตุนี้ความทุกข์จึงเกิดแก่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยข้าไม่น่าหลงเชื่อคำยุยงของอำมาตย์ชั่วนั่นเลย โอ้ยร้อนร้อน ทหารไปปล่อยตัวพระเจ้ากรุงพาราณสีและอำมาตย์ทหารเดี๋ยวนี้ แล้วจับอำมาตย์ชั่วนั้นขังคุกแทน
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าสามนตราชเสด็จไปขอขมาและถวายราชสมบัติคืนแก่พระเจ้ากังสะมหาราชแห่งพาราณสีผู้ทรงธรรม
เราต้องขออภัยท่านเป็นอย่างยิ่งในภายภาคหน้า หากมีข้าศึกมารบกวนพระเจ้าพาราณสีแล้ว เราจะรับเป็นภาระมารบให้
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไป เราไม่คิดโกรธแค้นท่านหรอก
พระเจ้าสามนตราชรับสั่งให้ทหารลงอาญาแก่อำมาตย์สอพลอผู้ประทุษร้าย แล้วเสด็จกลับพระนครของพระองค์เอง
ทหารจับอำมาตย์ชั่วนี้ไปลงอาญาปลดตำแหน่งออกให้หมด
โอ้ย โดนปลดตำแหน่งอีกแล้วหรือเราเฮ้ย คราวนี้โดนหนักกว่าเดิมแน่ๆเลย
พระเจ้ากังสะมหาราชแห่งพาราณสีประทับบนบัลลังก์ภายใต้เศวตฉัตรในท้องพระโรงพร้อมหมู่อำมาตย์ทั้งปวงพร้อมกับตรัสสอนว่า
ผู้ใดคบหาบุคคลผู้ประเสริฐย่อมเป็นผู้ประเสริฐด้วย เราสมานไมตรีกับพระราชาโจรเพียงคนเดียวก็ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้ต้องโทษได้ตั้ง100 คน
เมื่อฟังรับสั่งจบแล้ว ทหารและอำมาตย์ต่างเห็นว่าการรักษาศีลปฏิบัติธรรมทำกุศลธรรมให้เจริญย่อมทำประโยชน์ได้ เช่นพระราชาถูกจองจำแต่กลับเจริญเมตตาแก่ผู้ทำร้าย จนในที่สุดก็สามารถช่วยตนเองทั้งบริวารและบ้านเมืองได้ พระเจ้ากังสะมหาราชแห่งกรุงพาราณสี สั่งสอนอำมาตย์ราชบริพารและประชาชน ด้วยการพรรณนาคุณของการถือศีลประพฤติธรรม แผ่เมตตาภาวนา แล้วก็ทรงสละราชสมบัติเสด็จเข้าป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษีตราบจนสิ้นอายุขัย พระเจ้าสามนตราชได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ พระเจ้ากังสะมหาราชแห่งพาราณสีในครั้งนั้นได้มาเป็นตถาคตนี้แล ผู้ใดคบหากับบุคคลผู้ประเสริฐ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นส่วนอันประเสริฐด้วย เราสมานไมตรีกับพระยาโจรคนเดียว ก็ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้ต้องโทษได้ตั้ง100 คน เพราะฉะนั้นบุคคลคนเดียวสมานไมตรีกับโลกทั้งมวล สิ้นชีพแล้วก็พึงเข้าถึงสวรรค์ ท่านชาวกาสิกรัฐทั้งหลายจงฟังคำของเราเถิด พระเจ้ากังสะมหาราชครอบครองราชสมบัติเมืองพาราณสีได้ตรัสพระดำรัสนี้แล้วก็ทรงสละทั้งธนูและลูกศรเสีย ทรงสมาทานสำรวมศีล